นอกจากนี้นะคะ ชาวมาเลเซียจำนวนมากค่ะ ต่างก็ทยอยเดินทางไปที่เบตงกันด้วยนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะไปร่วมกิจกรรมเคาท์ดาวน์ของคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยคุมเข้มป้องกันกลุ่มผู้ไม่หวังดีมาลักลอบก่อเหตุสร้างสถานการณ์ค่ะ ที่บริเวณหอนาฬิกาเทศบาลเมืองเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลานะคะ พี่น้องประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียจำนวนมากค่ะ มาร่วมกันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทางเทศบาลเมืองเบตงได้มีการจัดขึ้นท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เบตงค่ะ ตำรวจตระเวนชายแดน ทหารฝ่ายปกครอง แล้วก็กองกำลังภาคประชาชนและย่านเศรษฐกิจการค้าในเมืองเบตงก็เต็มไปด้วยพี่น้องประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็มาเลเซียนะคะ ที่ต่างกันเดินพลุกพล่านอยู่สองข้างทางค่ะ ตามถนนหนทางก็จะเนืองแน่นไปด้วยรถยนต์รถจักรยานยนต์ของพี่น้องประชาชนค่ะ การจราจรก็แทบจะติดขัดนะคะ ต้องขับขี่กันด้วยความระมัดระวัง ตำรวจจราจรก็ต้องมีการออกมายืนคอยอำนวยความสะดวกตามโรงแรมร้านค้าเองก็เต็มไปด้วยพี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวค่ะด้านพันตำรวจโทธีรศักดิ์โพสีมานะคะ ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ ก็เปิดเผยนะคะว่ามีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตชดค่ะ รับผิดชอบความมั่นคงในพื้นที่ของอำเภอเบตง แล้วก็อำเภอทานโตจังหวัดยะลา มีการจัดเจ้าหน้าที่ทั้งในเครื่องแบบแล้วก็นอกเครื่องแบบ ออกตรวจตราตามเส้นทางต่างๆให้มากยิ่งขึ้น ทั้งเส้นทางสายหลักแล้วก็เส้นทางสายรองนะคะ รวมไปถึงมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ให้ประสานงานการปฏิบัติการกับตำรวจภูธร ทหารฝ่ายปกครอง แล้วก็กองกำลังภาคประชาชนนะคะ และเน้นย้ำค่ะว่าให้เจ้าหน้าที่ตรวจตราอย่างเข้มงวดเป็นพิเศษเพื่อความปลอดภัยของประชาชนและนักท่องเที่ยว และเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาเยือนด้วยค่ะ